88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นรอก SHIMANO Scorpion 1501 นะครับ Scorpion 1501 ถ้าลงท้ายด้วย 1 ก็จะเป็นหมุนซ้ายนะครับผมหมุนซ้ายนะครับนี่1501นะครับเป็นรุ่นตัวใหญ่นะครับถ้าเบอร์พันมันก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตำหนินี่นะครับตำหนิตรงนี้เลยนะครับเป็นรอยสีถลอกนะครับผมแล้วก็ ฝาครอบนะครับฝาครอบชุดนี้ไม่มีนะครับก็จะมีแค่แขนเพียวๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับไอตัวนี้นะครับไอความลื่นของตัวนี้นะฮะ เราสามารถตั้งได้นะครับหน่วงตรงนี้ตั้งที่หน่วงตรงนี้นะครับ นะอยากให้มันลื่นขนาดไหนนะครับผม รอกใช้งานได้ปกตินะครับมาดูด้านใน เม็ดหน่วง ชิมาโน่ความคลาสสิกของชิมาโน่ก็คือระบบหน่วงจะเป็นแบบเม็ดลา นี่นะครับ มันจะมีให้2ล็อกนะครับเวลาเราตั้งหน่วงนะครับผมมันจะมีให้2ล็อกนะครับตรงนี้ นะครับปรับขึ้นปรับลง2ล็อกปึ๊กปึ๊กตรงนี้นะครับเราก็ตั้งปรับตั้งจูนไปนะครับ ไม่ยากนะครับใช้งานไม่ยากนะครับแต่จะฟู่บ่อยมากนะครับสำหรับผมเองนะที่ผมไปตีนะครับจะฟู่บ่อยมากถ้าเข้ามือแล้วก็จบนะครับมันจะฟู่แค่พักแรกๆเท่านั้นนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเป็นรอกตีเหยื่อปลอมนะครับหมุนซ้ายนะครับผม สภาพโดยรวมก็โอเคนะสวยนะครับ Made in Japan นะฮะความจุสายก็ประมาณสัก150 เมตรนะครับ spool เป็นแบบ spool ลึกนะครับได้สีมาด้วยนะฮะ